ถั่วเขียวต้มกะทิถือเป็นอีกหนึ่งเมนูของหวานที่ทำทานง่ายๆค่ะ ระหว่างที่เรานั่งล้อมรอบกองไฟในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำเปล่าตั้งไฟไว้นะคะ พอน้ำเริ่มร้อนค่ะ ก็นำถั่วเขียวผ่าซีกแบบนี้ค่ะ มาเทลงไปในหม้อนะคะ ระหว่างการต้มก็ให้คอยหมั่นคนเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อไม่ให้ถั่วเขียวติดก้นหม้อนั่นเองค่ะ แล้วก็เคี่ยวถั่วเขียวต่อไปจนสุกค่ะ เราจะรอจนกว่าถั่วเขียวสุกดีนะคะ ถึงจะนำกะทิและน้ำตาลมาใส่ภายหลัง ระหว่างรอถั่วเขียวสุกนะคะ เดี๋ยวหนึ่งก็จะไปคั้นกะทิมะพร้าวสดๆมาเติมใส่แล้วก็เตรียมน้ำตาลนะคะ หลังจากที่ได้น้ำกะทิมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เทใส่ลงไปในหม้อค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ กะทิมะพร้าวสดจะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็สามารถใช้กะทิกล่องก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่ส่วนผสมสุดท้ายก็คือน้ำตาลทรายค่ะ หวานมากหวานน้อยขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะคะ เมื่อใส่เสร็จแล้วค่ะก็คนให้เข้ากัน เคี่ยวต่อสักระยะหนึ่งก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็จะได้ของหวานเป็นถั่วเขียวต้มกะทินะคะ รสชาติหอมหวานอร่อย นั่งคุยกันไปทานกันไปล้อมรอบกองไฟในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้หนึ่งก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ